กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ตลาดหุ้นปิดแล้วนะคะ มาดูตัวเลขกันค่ะ คุณผู้ชมคะ สรุปวันนี้มาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ SET Index นั้นติดลบลงมา ห้าจุดแปดห้า จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย วันนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวโน้ม SET ที่ rebound ขึ้นมานะคะ จากที่เราย่อลงไปทดสอบที่ หนึ่งสี่แปดศูนย์ ทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมา ผ่านแนวต้านขึ้นมา มาชนที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ วันนี้และย่อตัวมาปิดที่ หนึ่งห้าสองศูนย์ นะคะ แนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีนะคะ ช่วงนี้พูดคุยกันค่ะ กับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ AIRA นะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เซตมาปิด หนึ่งห้าสองศูนย์ นะคะ คุณนิพนธ์คะ
ครับ
ดูแล้วประเมินจากภาพเชิงเทคนิคแล้วเซตมีโอกาสที่จะ ย่อต่อไหมคะ หรือว่าอาจจะย่อเพื่อขึ้นต่อหรือว่า
คือวันนี้ SET SET เปิด high แล้วปิด low นะฮะ
ค่ะ
โดยโดยมีการ turn กลุ่มเล่นนะฮะ
ค่ะ
คือการ turn กลุ่มเล่นเนี่ยมาอธิบายว่าตลาดมันหมดเงิน นะครับเมื่อเช้าเนี่ยมีมี
ค่ะ
ซื้อขึ้นไปแรงๆก็คือ ซี พี โอ นะฮะ แล้วก็มีแจ๊สนะฮะ แล้วก็เงินไม่พอก็ต้องขายแบงก์ขายพลังงานออกมานะฮะ
ค่ะ
นะครับลักษณะแบบนี้มันจะทำให้เซ็ตมันจะติดลบถูกไหมครับเพราะเงินมันไม่ได้เพิ่มเข้ามา
ค่ะ
มันเป็นการขายหุ้นตัวไปซื้อหุ้นอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วเราจะเห็นว่าหุ้นเริ่มขึ้นขึ้นมารอบนี้จะเลือกตัวเฉพาะ Big Cap นะฮะขึ้นโดยหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ขึ้น นะครับหุ้นส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้นด้วยขึ้นแต่เซ็ตขึ้นมานะฮะก็จะเป็นหุ้น
ค่ะ
Big Cap ทั้งหมดเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ก็แสดงว่าตลาดเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำกำไรได้หรอกนะฮะเพราะหุ้นไม่ได้ขึ้นแบบกระจายนะครับ ก็ต้องต้องระมัดระวังนะฮะตลาดไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะขึ้นไหมนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าจะขึ้นต่อไหมตลาดบอกว่าพรุ่งนี้นะครับอย่าลง
ค่ะ
นะครับ
พรุ่งนี้จะลงนะคะ
อย่าลง
อย่าลงนะคะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ อย่างนี้แล้วมีแนวรับแนวต้าน
หนึ่งพันห้าร้อยสิบนะฮะ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบ แนวรับ
หนึ่งพันร้อยสิบถ้าหลุดนี่ก็คือลงเลยนะฮะ
ค่ะ
ห้ามหลุดนะฮะ
แนวต้านล่ะคะ
แนวต้านก็ดูของไฮกับวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
ดูตรงนี้ก่อนเลยไม่ต้องกระโดดข้ามไปไกลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแถวเนี้ยไม่เกี่ยวกับปัจจัยเลยนะครับเกี่ยวกับฟันโฟนะฮะ
อ๋อ ไม่เกี่ยวปัจจัยเลยนะคะ
ถ้าลักษณะแบบนี้ก็เป็นต่างชาติยังขายอยู่
ค่ะ
สถาบันยังซื้ออยู่
ค่ะ
แล้วก็มีการประคองเซตให้อยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
อยู่นะครับ
ค่ะ กลยุทธ์ช่วงนี้ยังไงดีคะคุณนิพนธ์คะ ไม่ไปไหนเลยค่ะเซ็ต
ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้ลักษณะของการขายหมูนะฮะ
ขายหมูนะคะ
ขายหมูไม่ถึงว่าตัวไหนขึ้นมาเขาขายแล้วมันจะขึ้นต่อไปก็ช่างมัน
ถ้าไม่มีหมูให้ขายนะคะ
ตัวขึ้นเนี่ยเราอาจจะขาดทุนก็ได้นะ
ค่ะ
นะครับแต่มันขึ้นไง
ค่ะ
ถูกไหมครับมันขึ้นมาพอสมควรแล้วจาก bottom ที่มันลงไปขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก bottom แล้ว แบบเนี้ยมันยังไม่ถึงทุนเราสมมติผมยกตัวอย่างเราติดแจ๊สอยู่ที่ที่หกบาทห้าสิบนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันลงไปห้าบาทห้าสิบแล้วมันขึ้นไปหกบาทเนี่ยมันก็ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันยังไม่ถึงทุนเราไง แต่เราก็ขึ้นมาแล้วก็ขายไงขายขายสักบางส่วนออกไปก่อนเลยทำนองนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เออก็คือก็ขายขายแล้วมันขึ้นต่อก็ไม่เป็นไรขายหมู
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับขายหมูไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ซี พี โอ ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นแท่งอย่างนี้แล้วเห็นเป็นแท่งดาบมรณะแล้วนะฮะเมื่อเช้าเปิดไฮลงมาปิดโลเงี้ยเอาขายไปก่อนขายหมูมันจะไปต่อห้าสองก็ช่างมัน
ค่ะ
แล้วขายหมูไปเรื่อยๆเปิดร้านขายหมูขายหมูไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วตัวกลุ่มที่ยังคงโฮได้หรือว่ามีสัญญาณซื้อเพิ่มเติมมีไหมคะ
คือตอนนี้มันเป็นรายตัวแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราพูดทางตลาดนะครับมันก็ติดหุ้นกันหมดแล้วล่ะนะครับถ้ายังอยู่กับมันนะเว้นแต่คนที่ออกมาแล้วนะครับหรือว่าคนที่ไม่ได้หุ้นเป็นรายตัวนะฮะก็จะไม่ติดนะฮะส่วนใหญ่ก็จะติดหุ้นหมดแล้วผมว่าเราต้องไปดูแลพอร์ตตัวเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือคืออย่าไปคิดว่าหุ้นมันจะขึ้นไปพันหกพันเจ็ดได้ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยแล้วหรือคิดว่ามันขึ้นไปเป็นหกพันเจ็ดได้เนี่ยมันก็ขึ้นแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
มันไม่ได้ทำให้อะไรเราดีขึ้นหรอกนะฮะอาจจะไม่ทำให้หุ้นเราขึ้นเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งก็คือต้องต้องไปดูแลเงินใครเงินมันเนี่ยดูแล status ของตัวเองว่าเราจะแก้ไขที่มันเกิดขึ้นมาความผิดพลาดได้ยังไงนะฮะคือตลาดมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการลงทุนแล้วนะฮะมันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรนะฮะเป็นรอบนะฮะแต่ถ้าเราดูดีๆเห็นว่า ซี พี แอล เนี่ยคนที่อดทนซื้อมาใช่ไหมครับจากข้างล่างใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นหุ้นที่ลงมานานๆ ซี พี เอฟ เนี่ยนะครับมันก็คือจะได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นไงครับลงไปสร้างสร้างเลยครับหุ้นที่ลงมาลึกๆแล้วมีเป็นหุ้นพื้นฐานนะ
ค่ะ
ลงมาเยอะๆแล้วเนี่ยก็ลงไปซื้อแล้วพอมันขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขายออกไปนะฮะก็จะทำได้แต่หุ้นที่ขึ้นมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ซี พี เอฟ ขึ้นมาแล้ว ซี พี แอล ขึ้นมาแล้วแบบเนี้ยไม่ต้องไปซื้อนะ
อย่าไล่นะคะ
อย่าไล่ให้รอขายอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
ขึ้นมาสามวันแล้วนะอย่าไปไล่เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นจะดอยได้นะคะ
นะครับ
มาดูหุ้น
หุ้นแบบนี้เล่นเบรกไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ต้องเล่นซื้อข้างล่างนะครับ
ซื้อข้างล่างแล้วก็ถือวันรอวันที่ใช่ของเขา
ถือถือมาจะเป็นเดือนแล้วก็ขายทยอยทยอยขายขายไปนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นกำหนดกลยุทธ์ให้ถูกนะคะ พื้นฐานดีๆ
ใช่
แต่ราคาก็ยังไม่ขึ้นก็ต้องไปซื้อข้างล่างแล้วก็รอขายเมื่อเวลาขึ้นมาเป็นเป็นวันของเขานะคะ
ใช่ ครับ
มาดูหุ้นที่เหมือนจะกลับตัวหรือว่าไม่แน่ใจว่ากลับตัวจริงหรือเปล่า
ครับ
Jasmine ค่ะ Jasmine ย่อลงไปนะคะ แล้วก็พยายามที่จะยกขึ้นมาค่ะ
จัสมินเนี่ยเราแนะนำให้ซื้อตั้งแต่ตรงห้าบาทนะฮะ
ค่ะ
ห้าบาทแล้วก็วันนี้เราได้นำให้มันเบรกห้าบาทหกสิบแนวต้านก็ห้าบาทแปดสิบแล้วย่อนะครับ
ค่ะ
ย่อลงมาก็ซื้อใหม่ที่ห้าบาทหกสิบ
ค่ะ
นะครับแนวต้านต่อไปก็ห้าบาทเก้าสิบ
ค่ะ
นะครับ
ก็แสดงว่าต้องดูแต่แต่ตามนะ
คืออย่าลืมว่าจัสมินเนี่ยเป็นหุ้นที่เล่นแล้ว volume เยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไร gap ค่อนข้างที่จะมากนะอย่าลืมว่าจัสมินขึ้นจากห้าบาทถึงหกบาทนี่มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะเพียงพอได้แล้วกับสภาพแบบนี้คือในตลาดหุ้นนะครับในหุ้นใหญ่ๆอ่ะมันบอกว่า จัสมินขึ้นมาหกบาทไม่ทำให้คนคนส่วนใหญ่ทั้งที่เล่นจัสมินอยู่ติดหุ้นนะ
ค่ะ
ทุกคนยังติดอยู่แต่อย่าลืมว่ามีปันผลนะ
อืม
มีปันผลอยู่ด้วยนะราคาเนี้ยแล้วปันผลเป็นบาทห้าสิบหรืออะไรเนี่ยเยอะพอสมควรนะฮะแต่คนส่วนใหญ่ก็ติดอยู่ทั้งหมดเลยเพราะหุ้นที่ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็ก็ต้องใช้กลยุทธ์ก็คือเป็นการเทรดทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ เทรดเอานะคะ แล้วก็ในกลุ่มของพลังงานนะคะ
ใช่
ยังโฮได้ไหมคะ
ก็เหมือนกันนะครับกลุ่มพลังงานกับกลุ่มพลังงานวันนี้ราคาน้ำมันขึ้นนะนะครับแต่กลุ่มพลังงานยังไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าใช้ตลาดขึ้นก็ต้องสผขึ้นใหม่นะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ต้องสผขึ้นเพื่อไปอยู่อินเด็กซ์ไปมันก็จะสลับไปสลับมาอย่างนี้กลุ่มพลังงานยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นแนวโน้มลงนะฮะแต่เราก็จะเห็นว่าขึ้นวันลงวันนะครับแต่ก็ไม่โดนหนักเหมือนธนาคารธนาคารวันนี้ลงวอลลุ่มออกด้วยถูกไหมครับแสดงว่าธนาคารยังลงต่อได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานก็จะเป็นกลุ่มที่ถือได้ซื้อเมื่ออ่อนตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะซื้อ
ขึ้นมาก็ขายไปนะครับ
ค่ะ สุดท้ายคุณนิพนธ์ย้ำกลยุทธ์ระยะสั้นให้นิดนึง แล้วก็ภาพใหญ่หนึ่งเดือนด้วยนะคะ
สั้นๆก็เปิดแล้วหมูนะฮะตัวไหนขึ้นก็ขายไปอย่าไปดูต้นทุนนะ
ค่ะ ค่ะ
พยายามปรับพอร์ตตัวเองให้มาถือเงินสดนะครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าหุ้นมันจะขึ้นแรงๆนะฮะเพราะถ้าเซ็ตจะขึ้นไปแรงๆเนี่ยไม่ใช่หุ้นตัวเล็กตัวน้อยแน่นอนแต่เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะฮะหุ้นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันติดกฎเกณฑ์อะไรหมดแล้วไม่มีใครกล้าทำแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่าก็ก็ต้องต้องดูแลพอร์ตตัวเองนะครับที่สำคัญคือเราดูแลสภาพจิตของตัวเองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่ามากังวลนะครับให้คิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเราเข้ามารอบแรกเราอาจจะเสียหายถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่สิ่งเราได้ไปคือความรู้นะครับโดยเฉพาะความผิดพลาดเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่ของการที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนในในครั้งต่อไปเลยใช้เวลาระหว่างเนี้ยอย่าไปเครียดเลยว่าหุ้นมันจะขึ้นจะลงอะไรจะขึ้นจะลงยังไงนะครับกลับไปนั่งย้อนดูแล้วเข้าตลาดมากี่ปีสองปีสามปีสามปีทำไมเราไม่กำไรเราทำอะไรผิดพลาดบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
checklist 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 ออกมา
ค่ะ
ถ้าเช็คแล้วไม่เจอว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเลยก็ก็ช่วยตัวเองไม่ได้นะฮะเพราะเล่นหุ้นขนาดนี้ทุกคนเอาตัวรอดหมดนะฮะ
ค่ะ
ต้องเอาตัวรอดนะครับ
ค่ะ ก็ต้องทำการบ้านกันต่อไปนะคะค่ะส่วนภาพใหญ่หนึ่งเดือนล่ะคะ
ใช่ใช่ ถ้าอย่างหนึ่งเดือนเราคิดว่าหุ้นเนี่ยก็อาจจะมีการลงไปถึงกลางเดือนนะครับกลางเดือนมิถุนาแล้วก็ค่อยค่อยขึ้นไปแล้วค่อยไปประเมินอีกครั้งหนึ่งว่า
เดือนเดือน ค่ะ
พอกรกฎาแล้วหุ้นจะขึ้น
ค่ะ
จริงไหมนะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวตามเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจประกอบด้วยนะคะ
นะครับ
แล้วก็เรื่องฟันโฟนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ AIRA นะคะ มองว่ายังไม่ไปไหนไกลค่ะสำหรับเซ็ตแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่หลุด หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ และการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนก็ควรจะต้องดูจังหวะให้ดีโดยเฉพาะคนที่ trading นะคะสำหรับหุ้นที่มีพื้นฐานดี กลยุทธ์ในการเข้าซื้อต้องซื้อในที่ต่ำแล้วรอวันของเขา ค่อยๆฟื้นตัวมานะคะ อย่างกลุ่มครอบครัว ซี พี นะคะ ขึ้นมาก็เป็นจังหวะของการขายไม่ไล่ราคานะคะ เพราะว่าจะไปได้ไม่ไกลจริงๆนะคะ ส่วนหุ้นในการเก็งกำไรจะต้องมีการตั้งจุด stop loss แล้วก็ trading ให้เหมาะสมด้วยค่ะ ยังคงมองภาพมีความสุ่มเสี่ยงของเซตที่อาจจะยังมีการย่อตัวจนถึงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ หลังจากนั้นค่ะคงจะต้องติดตามปัจจัยพื้นฐานตัวเลขเศรษฐกิจการลงทุนต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงสถานการณ์ฟันโฟด้วยนะคะที่จะเป็น keyword สำคัญของการนำพาหุ้นไทยนั้นให้ทะยานขึ้นต่อไปค่ะคุณนิพนธ์ฝากไว้ว่าอย่าเครียดนะคะมองว่าบางทีการลงทุนไม่ใช่เรื่องง่ายขาดทุนบ้างก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตเอาใจช่วยนักลงทุนทุกท่านค่ะ